ครับตอนนี้อยู่ที่วัดป่ากำนะครับ วัดป่ากำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ก็จะมางานสุนทรภู่งานสุนทรภู่เขาก็จะมีวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ อ่ะเราก็ มากันตั้งหัววันเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงวันที่ 26 นะครับ ว่าวันภู่วันที่ 26 นะ แต่เรามาก่อนนะครับเพราะงานเขามีก่อนนี่นะครับ ก็เอารถมาจอดที่วัดป่ากำแล้วก็นี่นะครับก็ นี่ ไปครับไปเนี่ยงานเขาอยู่นู่น แล้วก็ไปเที่ยวงานกันดีกว่า ไป นี่นะครับก็ อันนี้คือเขาจะปิดถนนเป็นช่องหนึ่งเลยนะเหมือนกับถนนคนเดินเลยแต่ว่าที่จอดรถเดิมจอดในวัดนี้วัดป่ากำ นี่นะครับแล้วเราก็มาเดินกัน ครับวันนี้จะมาดูนะครับว่ามีอะไรของกินอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ของกินสินค้าอย่างอื่นก็ ไม่ต้องมาสนใจแต่ของกินเราจะมากินอย่างเดียวใช่มากิน นี่มาดูอะไรเนี่ย นี่นะครับหมูย่างแดงกรอบนะครับ นี่นะครับหมูย่างกับหมูย่างเมืองตังเนี่ยโอ้โหเริ่มเลยนี่ นี่นะครับ นี่เขาก็อันไหนหมูย่างแดง
ของร้านนี้ค่ะจะเป็นแดงกรอบค่ะ จะมีรวมเครื่องในกับไม่รวมเครื่องในค่ะพี่
อ๋อ
แบบไหนดีจ้า
และอันนี้คือหมูแดงเหรอ
อันนี้เป็นกระดูกซี่โครงค่ะ
อ๋อมันที่โครงคือเขาจะแดง
ใช่ ของเราจะหมักเครื่องเป็นหมูแดงในตัวอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าของเราจะเป็นย่างแดงกรอบค่ะ
อ๋อ มาครับ แล้วก็มีข้าวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะจะมีราดข้าวราดบะหมี่ค่ะพี่
แล้วนี่คืออะไรขายข้าวเปล่าเหรอ
ข้าวเปล่ากล่องละ10 บาทก็มีค่ะบะหมี่เปล่าๆ20 บาทก็มีจ้ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
ไอ้จะไซส์200 2ขีดครึ่งค่ะพี่ไอ้จะ2ขีด260แล้วก็อันนี้ขีด2มิล100เดียวค่ะถ้าครึ่งกิโล400 บาท
ครึ่งกิโล100เหรอ
ครึ่งกิโล400โลละ800ค่ะพี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ระวังชิ้นด้วยนะ โทษนะคะ
กรอบ อันนี้หมักกี่ชั่วโมงนี้
หมัก8 ชั่วโมงย่าง5 ชั่วโมงค่ะ
หมัก8ย่าง5เกินครึ่งวันหนึ่งเนี่ยโอ้
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงครับนี่นะครับ เจ๊แมว หมูย่างแดงกรอบ
รับแบบไหนดีคะคุณพี่มีไซส์100 160ไซส์200ครึ่งกิโล400 บาท
อันนี้100 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอา100 บาท
ได้ค่ะ
นี่นะครับแม่ค้าเขาก็มีตะเกียบแถมมาให้ด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวก็ไปหาที่กินกันนะครับ ร้านแรกเลยนะครับอันนี้อะไรนะครับ เจ๊แมวหมูย่างแดงกรอบนะครับออกรายการ
พวกคุณต่อยค่ะ
พวกคุณต่อยเลยเหรอ
หลายรายการเลย
อันนี้ปกติขายที่ไหนยังไงครับ
ค่ะขายจะออกตามงานอีเวนต์ตามครัวคุณต่อยค่ะ
อ๋อ
ของลิ้นติดโบของพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมโอเคอันนี้ออกตามงานอีเวนต์นะครับก็อยากกินก็รู้ว่าเขาไปอยู่ในงานไหนก็ติดต่อได้เลยนะครับ
ตามในเพจได้
ติดตามในเพจนะในเพจโอเค
ลำบากลองมาทาน้ำมันงาทีทาแล้วขยี้เบาๆ ให้ทั่วบริเวณที่ปวด นวดตามเบาๆ อย่าไปนั่งดูยืนดู
ครับต่อไปก็นี่นะครับ อะไรเนี่ยไส้กรอกเยอรมันบุฟเฟ่ อันนี้นะครับก็เป็นบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่ยังไงครับเนี่ย
รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง ขีดละกี่บาท
ขีดละ35ค่ะ
ขีดละ35มันทุกอย่างเลย มา จะนี่เอาอะไร เอาอันนี้ไม่เป็นขีดนี่อันนี้เป็นไม้เลยนี่
แยกชิ้นด้านนี้มีนะคะ
อ๋อนี่แยกชิ้น นี่ บีบเลยครับบีบเลย
ตัวนี้เป็นชีสนะคะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็น toast แฮมค่ะชิ้นละ90 บาทนอกนั้นรวมได้
อ๋อ อันนี้ไส้อั่วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไส้อั่วนะครับไส้อั่ว เลือกเอาครับหลายๆอย่างครับหลายๆอย่าง ทีนี้อะไรอีก อันนี้คือแฮมเหรอ แฮมสองแผ่น
120 บาท
สองแผ่นสองแผ่น
120 บาท
นี่นะครับก็ ขีดละ35 บาท พันกิโลเลย
100 บาทจ้ะ
100 บาทโอเค มาครับมานี่ก็ตามนี้100 บาทนะครับเขาก็เอาไปอุ่นนะครับไปทอดมาแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่จานให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาแท่ง กินด้วยความรวดเร็วเลยนะครับที่นี่นี่เป็นกินแบบรวดเร็วมาก อันนี้เป็นอะไรเนี่ยไส้กรอก อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้นะอันนี้เนี่ยไม่รู้นะครับน้ำจิ้มจะเป็นมายองเนสซอสมะเขือเทศนะครับ แต่ปกติก็จะเป็น น้ำจิ้มไก่หรืออะไรนะครับ นี่ ไม่กินนะ ไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย หมูย่างเมืองสุพรรณ นี่นะครับหมูย่างเมืองสุพรรณ อันนี้ก็เอ้าแม่ค้าอะไรอ่ะ
นะคะคนเดิม
ฮะ
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน
ใช
โอ่้นี่นะครับแกควบเลยนะครับอันนี้มีอะไรอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นซี่โครงค่ะ
ซี่โครง
อันนี้เป็นกระดูกอ่อน้
โอ ดีย่างแบบ อันนี้เหมือนกับซอสอะไรเนี่ย
เป็นย่างเตาถ่านค่ะ
เหรอนี่นะครับอันนี้ขายยังไงครับนี่
ขีดละ60 บาท
ขีดละ60 บาทนะครับ นี่โอ้นี่อันนี้คอ
อันนี้เป็นสันคอค่ะ
สันคอ
มีสามชั้นค่ะ
โอ้ มา เราก็อยากกินแบบซี่โครงนุ่มๆนะครับ เอา เอ๊ะเอาซี่โครงดีกว่าอ่ะอันนี้เลยชิ้นนี้เลย
ไม่นุ่มเท่าไหร่
นี่นะครับแม่ค้าก็ชำแหละมาเป็นชิ้นๆนะครับชิ้นๆให้เราเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมี burn ด้วย
เบิร์นค่ะ
อ๋อนี่นะครับ burn ให้เกรียมอีกนิดนึงเกรียมอีกนิดนึงนะครับนี่ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับนี่นะครับนี่ มาครับเราก็จะมาลองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก็จะกินแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะครับ จะชิมแบบ original จำๆเลย จิ้มหน่อย นี่นะครับก็ฝั่งซ้ายของผมนี่ก็จะเป็นโซนแบบว่าของกินนะครับแล้วก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นของใช้นะครับนี่นะครับก็จะมีพวกรองเท้าเสื้อผ้านี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินนะครับแล้วเราก็กินกันต่อกินกันต่ออันนี้อะไรเนี่ย สังขยาคลิปอะไรเนี่ย คลิปปี้โทส
โทษ
มันคืออะไรวะ
รู้จักไหมโทษอ่ะ
ไม่รู้ครับในแนวขนมนี่ไม่ค่อยกินนะครับ
ขนมปังขนมปัง
อ๋อไม่กินนะไม่กิน แนวขนมนี่เราไม่ได้ครับเราต้องแนวกับแกล้มครับไปหาไปต่อ หอยทอดครับผมนี่นะครับอันนี้ห่อละ25 บาทเหรอครับเฮ้ย เฮ้ย มาขายมา10 บาทเจ๊หอมครับนี่ครับหอยทอด เนี่ยดูป้ายดิ นี่25 บาทนี่หอยทอดอะไรเนี่ยเมืองสมุทร อะไรครับเนี่ย
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการเหรอ นี่ครับดูกระทะเขาเนี่ยโคตรใหญ่เลยอ่ะโอ้โห นี่ครับทอดได้ประมาณ30ห่อได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมาไว้ข้างๆอันนี้คือห่ออันนี้ก็ห่อแบบขีดๆอย่างเงี้ยเหรอ จะทำไงวะอ๋อเย็บแมสเย็บแมสอ๋อนี่ครับห่อแล้วก็เย็บแมสอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ25 บาทเองอะ โอ้ ดูหอยดิดูหอยดิ ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวโอ้โห
5 บาท
ไม่น่าเชื่อ นี่ครับหอยทอดครับ25 บาท นี่ครับหอยเป็น10ตัวเลยอะ ถ้าบ้านเรา50 บาทนะ
50ค่ะ
โอ้โห นี่ ห่อกันไม่ทันเลยนะครับนี่นะครับทอดกันไม่ทันเลยนะครับ มาไปมาไปเลยนะครับ25 บาทโอ้โหขายดีจัดเลยครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับห่อแล้วห่ออีกห่อแล้วห่ออีก เดี๋ยวรอทีมงานอยู่นะครับทีมงานยังไม่มาครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานชิมนะครับ นี่ โอ้โหอันนี้ก็คือเทคนิคก็คือใส่แป้งลงไปก่อน นี่นะครับใส่แป้งลงไปก่อนแล้วไข่กับหอยนี่จะใส่พร้อมกัน นี่โอ้ ใส่แล้วครับอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับนี่ครับหอยไปแล้ว นี่ หอยนี่เน้นๆเลยนะครับเกิน10 ตัวนะว่าง่ายๆโอ้โห ใส่กันดูดันเลยนะครับดูดันเลย นี่ครับแล้วก็ไข่ตามมา นี่ โอ้โห นี่นะครับแป้งกรอบอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับแป้งกรอบ นี่ ครับ โอเค ไม่ทันเลยนะครับนี่ครับห่อกันไม่ทันเลยครับ ดูต่อครับโอ้โหนี่ครับลูกค้าเข้ากันไม่หยุดเลยนะครับนี่นะครับอยากกินแบบนี้ก็มาได้เลยนะครับนี่ครับงานสุนทรภู่ครับผมอันนี้ปกติขายที่ไหนยังไงครับ
ขายตามงานเลยพี่
ตามงานเลยนะครับอีเวนต์ต่างๆนะครับนี่ครับ แล้วอยากรู้ว่าไปไหนยังไงนี่ติดต่อได้ที่ไหนยังไง
ก็มีตามงานทั่วไปเลย
มีตามงานทั่วไปนะนี่ครับปกติ
ระยองผมก็มาบ่อย
อ๋อเรือมาบ่อย นี่ อันนี้ขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมลาครับ
ขนมลา มันคืออะไรครับเนี่ย
แป้งครับน้ำตาลครับ
แป้งกับน้ำตาล นี่นะครับแล้วก็เวียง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 ลงไปในกระทะ แบบนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ยังไม่จบ จบแล้ว
ต้องม้วนมันม้วน
นี่นะครับก็แปะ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 แล้วก็ม้วนนะครับ นี่ เป็นแป้งกับน้ำตาลนะครับนี่นะครับ ห่อละ40 บาทนะครับนี่นะครับนี่ตัวอ๋อนี่ก็คือเอาน้ำมันถูก่อน นี่ครับเป็นของดีเมืองคอนนะครับเมืองคอน เมืองคอนนะครับก็นครสวรรค์ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่ครับเวียงแบบนี้นี่ ปึ๊บ อันนี้คือยังไงครับมีม้วนเล็กม้วนใหญ่ยังไงอ่ะ
อันนี้ม้วนเล็กมันจะแน่น ไม้ม้วนจะเหมือนปักไม้ลูกชิ้นค่ะ
เนี่ย
ถ้านี่ไม้ม้วนมันใหญ่
อ๋อ นี่คือห่อละ40 บาท นี่นะครับนี่เอาอันเล็กอันใหญ่
นี่ข้างหลัง
ยังไม่ได้ชิมครับผมยังไม่ได้ชิมครับแม่ เอาอันเล็กอันใหญ่เดี๋ยวนี้ อันใหญ่ดีกว่ามั้ง นี่40 บาท อ่ะมาครับมาและนี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นจะนิ่มค่ะ
อ๋ออันนี้นิ่มอ๋ออันนี้คือกรอบนิ่ม
รสชาติเดียวกันจ้า
และอันเนี้ย
อันนั้นจะหวานหน่อยเป็นเครื่องน้ำผึ้งกรอบ
อ๋ออันนี้ชุบน้ำผึ้งนะครับมาครับ 40 บาทครับผม
แต่ต่อไป
มาชิมกันนะครับขนมรา เป็นแป้งกรอบหวาน คล้ายๆกับ ทองม้วนอ่ะ คล้ายๆกับ
ชิมเลยคุณชิมเลย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มีราดหน้าครับ
ราดหน้า
กระเพาะปลาครับ
กระเพาะปลานะครับนี่นะครับก็ร้านนี้คือเฮียอ้วนกระทงทอง
กระทะทองครับ
กระทะทอง
ครับผม
กระทะทองอันนี้คือกระทะทองเหลือง
ครับผมทองแดงครับทั้งเหลืองทั้งแดงครับผม
ทั้งเหลืองทั้งแดงนะครับอ๋อนี่นะครับก็
ครับผม
อันนี้ราดหน้ามีเส้นอะไรครับ
มีเส้นใหญ่ครับมีกรอบ
เส้นใหญ่กับมีกรอบเหรอ
มีขาว
เดี๋ยวเอามีกรอบดีกว่ามีกรอบมีกรอบ นี่นะครับก็มีราดหน้าแบบว่าอย่างนี้เลยนะครับนี่ดูเขาตัก
สวัสดีครับ
นี่ เหนียวหนึบเหนียวหนึบเลยนะครับนี่
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือออกตามงานอีเวนท์ทั่วไป
ใช่ครับ
ไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้านครับ
นี่นะครับก็หมูหมักนี่เขาชิ้นเบิ่มเบิ่มแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่แล้วก็มาปรุงกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ปรุงแบบยังไม่ต้องชิม
ครับผม
เพราะว่า
มันต้องชิมก่อนไหม
ฮะต้องชิมก่อนนะเอาเลย
ต้องชิมก่อน
ชิมก่อน
โอเค คือเราปรุงนี่ก็คือเราจะ ไม่หวานแล้วก็ไม่เค็มนะครับเพราะว่ารสชาติเขาก็กลมกล่อมมาแล้วนี่ครับเดี๋ยว คนเลยครับคนเลย นี่ครับหมูนี่เขาชิ้นใหญ่มากเลยนะครับหมูหมักเขาชิ้นเริ่มเลยนะครับนี่ เน้นๆเลยครับ มาครับมากินกัน หมูครับหมูชิ้นโคตรใหญ่เลย ดูดิ หมูนี่หมักได้นุ่มนวลมาก เป็นไงครับเป็นไงครับ เมื่อกี้บอกเผ็ดอยู่ เผ็ดป่ะ เผ็ดนิดหน่อยนะเผ็ดนิดหน่อยนี่นะครับหมูก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับนี่ ตอนนี้เราก็จะมานั่งกินพักผ่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ อนุสาวรีย์ อะไรวะเนี่ยมันนิมังกรนะ ฮะ ตรงนี้จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนม้านิลมังกรนะครับนี่ครับมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นแต่นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศในงานนะครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศในงาน ยังเหลืออีกซอยหนึ่งครับเหลืออีกซอยหนึ่งเดี๋ยวเราเดินดูอีกซอยหนึ่งนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้แม่ค้าสวยครับร้านค้าสวยครับต้องแวะหน่อยครับแนะหน่อยครับร้านนี้ขายอะไรครับ
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์จิ๋วค่ะนี่
เบอร์เกอร์จิ๋ว
จะเป็น charcoal นะคะ แล้วก็มีแป้ง original ค่ะ
ไม่มีชามะนาวเหรอ
ชา
ไม่ใช่ไม่ใช่
มะนาวต้องไป
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ มันจะเปรี้ยวเหรอ
เดี๋ยวยังไงรบกวนอ่ะลองชิมหน่อยค่ะชิมหน่อยลูก
อันนี้ นี่นะครับ ก็เป็นเบอร์เกอร์จิ๋วนะครับเบอร์เกอร์จิ๋วอันอย่างนี้ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ใช่ 15 บาทค่ะ
15 บาทนะครับ นี่นะครับ
ใช่ 15 บาทค่ะ
นี่นะครับ 15 บาทนะครับ โอ้โหสองอัน30 บาท
อันนี้ถ้า charcoal จะเป็น25บาท
อ๋อ25 สองอันก็ 40 บาทนี่นะครับก็
ใช่ แล้วก็จะเป็นเซตอย่างเงี้ย59 บาท มีเฟรนช์ฟรายนักเก็ตครบเซตเลย อ่ะน้องลองชิมลูกว่าแป้งต่างกันยังไง
มา น้อง นี่เอาเลยน้องเอาดิ
ชิมเบอร์เกอร์เลยลูก
หยิบเลยลูก
น้องกินเลยนะกินเลยกินเลย
หยิบเบอร์เกอร์เลย
นี่นะครับ ก็
หยิบเลยลูก
หยิบเลยครับหยิบเลย ที่นี่เอา
อ่ะชิม
นี่เอาทวงคืนขึ้นไปเด็ดโท
หันมาหาพี่ดิ
ระวังนะคะลูกอาถาดลองอาถาดลองหน่อยลูก
น้องเอาถาดลอง นี่นะครับเฮ้ยน้องระวังไส้หลุด
อร่อยไหม
นี่ครับเจนนี่กินแบบไม่คุยเลยนะครับไม่รอไส้ก็จะหลุดเหมือนกัน
ใช่
ก็คือไส้เนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะแต่
เพียงแต่ว่าแป้ง charcoal นี่มัน อร่อยกว่ายังไงอ่ะ
แป้ง charcoal เป็นผง charcoal กลิ่นเขาจะต่างกันกับแป้งธรรมดาใช่ไหมลูก มันจะเป็นกลิ่นของ charcoal
ลอง
เฮ้ยดมโอ้โหดมกลิ่นจมูกเลยโอ้โหไงเนี่ย
พิสูจน์ ไหนลองดมไหมลองดมอีกที
พิสูจน์ นี่นะครับก็
พิสูจน์
อันนี้มีอะไรอีกครับเนี่ย
ที่ร้านก็จะมีอันนี้ข้าวไก่ทอดนะคะ ก็เป็นไก่ตัวเดียวกับเบอร์เกอร์เลยซอสเทริยากิค่ะ แล้วก็จะมีพวกสปาเกตตี้จ้า
อ๋อ
อันนี้เป็นโดนัทสูตรพิเศษเลยค่ะ
โดนัทใช
โดนัทขั้นเทพ
่
อร่อยมาก
ฮะ
ใช่ขั้นเทพ
ขั้นเทพ
โดนัทขั้นเทพเลยค่ะ
แล้วก็นี้สลัด
ขั้นเทพ
corn ใช
อ๋อนี่มีสลัดด้วยนะครับ
่ ใช่สลัด corn
สลัดคอน
งานเรา22ถึง28นะคะ
ครับผมก็นี่นะครับอยากเจอแม่ค้าสวยๆแล้วก็มากินมินิแบบนี้นะครับ ก็มาได้นี่นะครับร้านนี้ร้านอะไรครับเนี่ย
มินิเบอร์เกอร์ค่ะ
มินิเบอร์เกอร์จิ๋วนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับแต่ว่าแม่ค้านี่ไม่จิ๋วนะครับไม่จิ๋วนะแม่ค้านี่แน่นตึ๊บเลย
ไม่จิ๋วค่ะ
<laughs> ที่นี่กินอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ หมึกย่างยืนรอนะครับ นี่นะครับเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาไม่มี เก้าอี้ให้นั่งรอนะครับ ก็เราก็เลยต้องเป็น หมึกย่างยืนรอนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีเก้าอี้เราก็จะเป็นหมึกย่างนั่งรอ นี่นะครับไม้ละ10 บาทนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ไข่หมึกกระแท่งค่ะ
อ๋อไข่หมึกอัดแท่งนะครับ นี่นะครับ
ด้านนี้มา20
นี่ไม้ละ20ใหญ่ๆนะครับตอนนี้ทีนี้ก็มาซื้ออะไรเนี่ย อ๋อสามไม้นี่นะครับ นี่นะครับร้านนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวผัดเมืองแกลงนะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะครับ
ผู้เมืองแกลง
ป้าจุ๋มครับป้าจุ๋มนะครับ นี่นะครับ ก็มาอุดหนุนป้าก็ได้เลยนะครับ ก็มีทั้งกุ้งทั้งปูเลยนะครับ นี่
กล่องละ50 บาท
อันนี้กล่องละ50 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็เครื่องเขาเน้นๆนะครับ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ ปูนี่เขาโอ้โห นี่นะครับจะเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นกุ้งหรือเป็นปูนะครับ นี่ มาซื้อได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวผัดเมืองแกงนะครับป้าตุ้มนะครับ ก็คือ
ไม่ใช่ป้าจุ๋ม
ป้าจุ๋มนะป้าจุ๋มโทษป้าจุ๋มนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามาแกลงเนี่ย เราก็ต้องกินหมูก๋วยเตี๋ยวผัดเมืองแกลงใช่นี่นะครับ นี่ อ๋อ ป้าจุ๋มดู TikTok ด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอก
วัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอ่ะ
โอ้
เป็นวัยรุ่นต้องดู
นี่
TikTok
นะครับโอ้ร้อนๆครับร้อนๆ เส้นนิ่มเส้นเหนียวเหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่ม นุ่มนวลนุ่มนวล รสชาติก็ กลมกล่อม หวานเผ็ดนิดหน่อย กุ้งนี่ก็ทั้งเปลือกเลยนะครับ นี่นะครับ ฉ่ำๆเลย โซนนี้ก็มีโต๊ะนั่งนะครับ มีของกิน แล้วก็มีดนตรีสดนะครับ นี่นะครับ มีโต๊ะนั่งนะครับก็เลือกอาหารกิน แล้วก็ มานั่งได้เลยนะครับ นี่นะครับก็โซนนี้ก็ทางไปแหลมแม่พิมพ์นะครับถนนเส้นนี้นะครับก็โซนนี้เขาก็จะมีโต๊ะนั่งให้ด้วยนะครับดีมากเลยนะครับก็เลือกอาหารแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็นั่งกินแล้วเหนื่อย มีดนตรีสดให้ฟังดีเลย เอ๊ะ เห็นโต๊ะอื่นเขากินเบียร์เนี่ยแล้วมีน้ำเปล่าได้ไงวะเนี่ย สงสัยต้องไปหามั่งแล้ว ครับมาเที่ยวกันได้นะครับที่ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับตรงอนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับงานเขามีตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับของกินของใช้ของอร่อยของพื้นถิ่นเพียบ